สวัสดีขี้เขม่าดำ มื้อนี้
ตัน แล้วครับ 1.9 ตันแล้วครับ นี่ถือว่าตันนะครับน้องพี่น้อง หูหน่อยๆครับ ถือว่าไอดีตันแล้วเนาะครับนี่เนาะ ถ้าสำหรับ 1.9 นะครับ ตัวนี้ก็เต็ม ตัวนี้ก็เต็มนะครับ คันนี้ประมาณ น่าจะพอถึงแสนกิโลนะครับ เพราะฉะนั้นรีบล้างอุดเลยนะครับ
ช็อกโกแลตเด้นี่
ฝากไว้ให้คิดนะครับ 1.9 นะครับ
อ่ะช็อกโกแลตกินกินอ้าว
เอา
<laughs> สมชื่อว่าสาว อ้าวหนวดนี่วัดพี่น้อง เรียบร้อยจ้า อันนี้อันบ่แม่นของใหม่เบิกศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็คือของเก่าวังหันละอันดำๆพี่น้องเห็นบ่วังหันขี้ขาวเมาดำปื้อๆเห็นบ่ บาดสุดท้ายแล้วเฮ็ดออกมาให้เป็นจั่งใดบาดโอ้ยจะแม่นเบาสบายพี่น้องจะแม่นถือง่ายขายของพี่น้องเบิ่งติล่ะ งามบ่แม่นออกจากศูนย์พี่น้องเอ้ยตัวนี้นะคะ งานยิ่งล่างทรายให้เรียบร้อยค่ะพี่น้องคะจากดำๆหันสะอาดหมดจดไว้ค่ะพี่น้องบ่มีค่ะบ่มีหยังนะคะ เรียบร้อยค่ะพี่น้องเรียบร้อยจ้า